ก็สวัสดีนะครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูนะครับธนชัยในสัปดาห์ที่สามนะครับใน วิชาพละศึกษานั่นเองจากกลุ่มสาระสู่ศึกษาและพละศึกษานะครับ ภาคเรียนที่สองนะครับสัปดาห์ที่สามนี้ในชั่วโมง เราก็ยังอยู่ในเรื่องเดิมนะครับในเรื่องของ ธรรมชาติ ของการเคลื่อนไหวนั่นเอง นอกจากธรรมชาติของการเคลื่อนไหวแล้วนะครับในเรื่องของสัตว์พืชนะครับวันนี้เราคุณครูจะมาให้ความรู้ในเรื่องของธรรมชาติ การเคลื่อนไหวนะครับของคนกันนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเดี๋ยว เราไปเรียนกันเลยนะครับในหน้านี้นะครับก็จะเป็นธรรมชาติ ของการเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวของคนนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ธรรมชาติการเคลื่อนไหวของคนนะครับในชีวิตประจำวันของคนเนี่ย ของคนเรานั้นนะครับมีการเคลื่อนไหวนะครับใน รูปแบบอะไรบ้างนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะมาพูด ถึง สัปดาห์ก่อนหน้านั้นนะครับความเดิมตอนที่แล้วนะครับนักเรียน จะพูดถึงอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการเคลื่อนไหวของสัตว์นั่นเอง คุณครูก็จะย้ำให้กับพวกเรานะครับ การเคลื่อนไหวของสัตว์ในเด็กหลายคนก็รู้อยู่แล้วนะครับอย่างเช่นปลานะครับก็จะใช้หางว่ายน้ำนะครับแมวก็จะใช้ขาทั้งสี่ขานั้นนะครับเดินนั่นเองนะครับกระรอกนะครับก็จะชอบไต่นะครับไปตามต้นไม้หรือแม้กระทั่งนะครับ นกอินทรีนะครับเขาจะบินอยู่บนท้องฟ้านะครับได้เป็นเวลานานนั่นเอง ซึ่งสัตว์เหล่านี้แหละครับเขาก็จะใช้ สัตว์แต่ละชนิดนะครับวิวัฒนาการของเขานะครับก็จะไม่เหมือนกันนะครับเขาก็จะมีอวัยวะส่วนต่างๆของเขานะครับที่แตกต่างกันนะครับในการ ดำรงชีวิตนะครับหรือ เคลื่อนไหวนะครับไป ในที่ต่างๆนั่นเองนะครับตามลักษณะถิ่นที่อยู่อาศัย หรือตามรูปร่างของเขานั่นเองนะครับส่วนใหญ่นะครับ สัตว์เหล่านี้นะครับก็จะเหมือนเหมือนกันเลยก็จะใช้ในเรื่องของการเคลื่อนไหวหรือเคลื่อนที่เพื่อหาอาหารนะครับเมื่อสัตว์ได้กินอาหาร เหล่านั้นนะครับเขาก็จะสามารถ ดำรงชีวิตนะครับเจริญเติบโตนะครับ ได้นั่นเอง อ่าแล้วทีนี้เราไปดูตัวอย่างที่สองอ่ายังไม่ถึงตัวอย่างที่สองนะครับทีนี้เรามาดูประโยชน์ ต่อสัตว์กันเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านั้นคุณครูยังไม่ได้พูดถึงในเรื่องของประโยชน์นะครับต่อสัตว์ทีนี้เรามาดูประโยชน์ต่อสัตว์นะครับที่คุณครู พูดสรุป ความหมายของมันไปแล้วนะครับ ประโยชน์ต่อสัตว์นะครับส่วนใหญ่เลยสัตว์เหล่านี้นะครับก็จะเคลื่อนไหวหรือเคลื่อนที่เพื่อหาอาหาร และ หาแหล่งน้ำนะครับเมื่อสัตว์นะครับได้กินอาหารเขาก็จะมีการเจริญเติบโตนั่นเองนะครับนอกจากนี้สัตว์ก็ยังมีการเคลื่อนไหวนะครับและเคลื่อนที่หาที่อยู่อาศัยได้ด้วยนั่นเองนะครับหรือเพื่อ หาที่ปลอดภัยนะครับและสามารถดำรงชีวิตต่อไปได้เรื่อยๆนะครับจน หมดอายุไขของเขานั่นเอง ดังภาพตัวอย่างเห็นไหมครับ มีสัตว์ทั้ง สัตว์ปีกนะครับสัตว์สี่ขาสัตว์กินพืชนะครับ อันนี้ ก็เป็นในเรื่องของประโยชน์ต่อสัตว์นั่นเอง ทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่สองกันนะครับตัวอย่างที่สองนี้ก็จะเป็นการเคลื่อนไหวของพืชนั่นเองนะครับที่คุณครูได้พูดไปความเดิมตอนที่แล้วนะครับสัปดาห์ที่สอง ทีนี้คุณครูก็มีตัวอย่างนะครับการเคลื่อนไหวของพืชนะครับ ให้เด็กๆได้ดูกันด้วยนะครับเด็กๆรู้อยู่แล้วนะครับพืชเหล่านั้นนะครับ ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เหมือนสัตว์เหมือนคนนะครับ เมื่อมีศัตรูเข้ามานะครับพืชเขาก็จะไม่สามารถหนีได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าโดนศัตรูเหยียบนะครับ แต่เขาก็จะไม่ตายในทันทีนะครับเขาก็จะสามารถค่อยๆปรับตัวนะครับ ตาม ภูมิอากาศนะครับได้นั่นเองนะครับแล้วก็จะ ค่อยๆกลับมาเป็นเหมือนเดิมนั่นเองนะครับพืชนะครับเขาก็จะดำรงชีวิตด้วยแสงแดดนะครับดิน น้ำอากาศนะครับ นั่นเองนะครับพืชนะครับ ลักษณะการเคลื่อนไหวของเขานะครับหรือการเปลี่ยนแปลงในลักษณะของการเจริญเติบโตนะครับ อย่างเช่นต้นไมยราบ ที่เราเห็นอยู่เห็นไหมครับ ลักษณะการเคลื่อนไหวของเขานะครับเมื่อเราไปถูหรือไปสัมผัสเขานะครับ เขาก็จะอุบใบนั่นเองนะครับเมื่อไปสัมผัสเขานั่นเองหรือต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะครับเขาก็จะกินพวกแมลงนะครับ เป็นอาหารนะครับเพื่อ ในการดำรงชีวิตของเขานะครับ เมื่อแมลงนะครับตกลงไปนะครับ หม้อข้าวหม้อแกงลิงนะครับก็จะหุบใบทันทีนะครับไม่ให้แมลงออกนั่นเองนะครับเมื่อแมลงอยู่ในนั้นนะครับเป็นเวลานานนะครับขาดอาหารนะครับเขาก็จะ เริ่มเริ่มเริ่มค่อยๆตายลงนะครับ ต้นมะข้าวมะแกงลิงนะครับก็จะทำการย่อยพวกซากแมลงเหล่านั้นนั่นเองนะครับในการ ดำรงชีวิตนะครับเพื่อเจริญเติบโตนั่นเอง หรือ ดอกไม้นะครับต้นทานตะวันนะครับก็จะผลิบานในตอนเช้านะครับเป็นการ รับ แสงแดดนั่นเองนะครับ เพื่อการเจริญเติบโตเหมือนกันนะครับเขาก็จะสามารถเคลื่อนไหวได้นะครับเมื่อตอนเช้านะครับพระอาทิตย์ขึ้นเขาก็จะ บานนะครับดอกทานตะวันก็จะบานนะครับหันหน้าเข้าเข้าหาพระอาทิตย์นะครับและเขาจะคอตกนะครับก็ต่อเมื่อพระอาทิตย์ตกนั่นเอง และสิ่งสุดท้ายนะครับผักบุ้งนะครับก็จะ เห็นไหมครับเขาก็จะทอดยาวนะครับออกไปนะครับ เพื่ออะไรเพื่อสร้าง อาหารนะครับสร้างสารอาหารให้กับตนเองนั่นเองนะครับ โดยการ มีน้ำนะครับหล่อเลี้ยง เพื่อการเจริญเติบโตนะครับของตนเองนั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูประโยชน์นะครับ ของ การเคลื่อนไหวของพืชกัน มาดูนะครับประโยชน์การเคลื่อนไหวของพืชนะครับนักเรียนสังเกตภาพนะครับเห็นไหมครับภาพจะมี การงอกนะครับของพืชการเจริญเติบโตของพืชนั่นเองตั้งแต่ เล็กนะครับไปใหญ่เลยนะครับจน จนเป็นต้นใหญ่เลยนั่นเองอันนี้ก็เป็นลักษณะ การเคลื่อนไหวของเขานั่นเองนะครับ หรือต้นทานตะวันเห็นไหมครับเขาจะบานในตอนเช้านะครับอีกต้นหนึ่งก็จะเป็นรากนะครับรากก็สามารถเคลื่อนไหวได้นั่นเองนะครับโดยดูดสารอาหารนะครับ จากดินนั่นเองและก็น้ำนะครับ เขาก็จะค่อยๆเลื้อยนะครับไปหา น้ำนั่นเองนะครับเพื่อสร้างการเจริญเติบโตของตนเองนะครับหรือต้นตำลึงนะครับค่อยๆเลื้อย พัน ไปเรื่อยๆนะครับประโยชน์ต่อพืชนะครับพืชก็จะมีการเคลื่อนไหวนะครับเพื่อหาแหล่งน้ำนั่นเองที่ครูพูดหรือหาแสงแดดนะครับหรืออาหารเพื่อ การเจริญเติบโตเช่นเดียวกับสัตว์นะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ เขาก็มีชีวิตเหมือนกันนะครับพืชนะครับ แต่เขาไม่สามารถร้องได้นะครับหรือทำเสียงได้นั่นเองนะครับพืช ทีนี้เรามาดูที่หน้านี้เรามาดูในเรื่องของการเคลื่อนไหวของคนกัน ว่าคนนั้นนะครับจะเคลื่อนไหวอย่างไรนะครับนักเรียนสังเกตภาพไหมครับตั้งแต่เราเกิดเลยนะครับจนถึง วัยชราเลยนะครับ คนนะครับก็สามารถเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ได้หลายท่าทางนะครับเพื่อที่จะทำงานหรือทำกิจกรรมต่างๆนะครับสามารถในการเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ของคนนะครับ ความสามารถในการเคลื่อนไหวหรือเคลื่อนที่ของคนนะครับก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามอายุของเรานั่นเองนะครับอย่างที่คุณครูบอกนั่นเองก็คือตั้งแต่วัยเด็กนะครับจนถึงวัยเรียน วัยรุ่นนะครับวัยกลางคนแล้วก็วัยชรานั่นเองนะครับวิวัฒนาการก็จะ ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ การเคลื่อนไหวของคนนะครับก็ขึ้นอยู่ที่อายุของเรานั่นเอง ถ้าเราโตขึ้นเรื่อยๆนะครับเราก็จะสามารถเคลื่อนไหวนะครับหรือสามารถใช้ทักษะนะครับที่ยาก ได้ยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของการเคลื่อนไหวของคนนั่นเองทีนี้เรามาดูการเคลื่อนไหวของคนนะครับ ง่ายๆเลย เริ่มตั้งแต่ในเรื่องของ การกระโดดนะครับการเคลื่อนไหวของคนที่เรานั้นสามารถทำได้นะครับตัวเรานั้นสามารถทำได้ หรือ การวิ่งนะครับในวัยเราเราก็จะเริ่มกระโดดแล้วก็วิ่งแล้วนะครับ แล้วก็คลานได้นะครับ การยืนนะครับการนั่ง แล้วก็การเดินนั่นเองนะครับ ต่อนะครับ ในการเคลื่อนไหว ของมนุษย์เรานะครับหรือคนเรานะครับนอกจากเรานั้นนะครับจะ เคลื่อนไหว ทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันแล้วนะครับเรานั้นก็ต้องควรหมั่นดูแลนะครับรักษาสุขภาพกายให้แข็งแรงอีกด้วยนั่นเองนะครับ ด้วยการ รับประทานอาหารนะครับที่มีประโยชน์และก็ ควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับเพื่อเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้อวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายของเรานั้นนะครับแข็งแรงนะครับและเรานั้นนะครับก็จะสามารถ ทำกิจกรรมต่างๆนะครับหรือเคลื่อนไหว ในชีวิตประจำวันนะครับได้ตามปกติได้อีกด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับการเคลื่อนไหว ทำกิจกรรมของคนนะครับเรามาดูการเริ่มตั้งแต่ในเรื่องของการวิ่งออกกำลังกายเลยเด็กๆเคยวิ่งออกกำลังกายไหมครับ เด็กๆต้องออกกำลังกายมั่งนะครับอย่าอยู่แต่บ้านนะครับ สองนะครับกิจกรรมว่ายน้ำนะครับหรือ กิจกรรม อันนี้ก็เป็นกิจกรรมการเคลื่อนไหวเหมือนกันก็คือนั่งรับประทานอาหารนั่นเอง ทีนี้เรามาดูต่อที่หน้านี้นะครับ ต่อจากเมื่อกี้เลยการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับการออกแรงและการออกกำลังกายนะครับก็จะเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพเฉพาะคนที่เคลื่อนไหวเท่านั้นนะครับ หากเรานั้นไม่เคลื่อนไหวหรือขยับร่างกายของเราเลยนะครับก็จะส่งผลร้ายมากกว่าผลดีนะครับนักเรียนรู้ไหม ว่าจะเกิดอะไรในเรื่องของโรคอ้วนใช่ไหมครับเป็นหลักเลยนะครับ ถ้าอยากมีสุขภาพที่ดีนะครับเรานั้นต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับและร่างกายของเรานั้นก็จะแข็งแรงอีกด้วยนั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวไปดูอีกหน้าหนึ่งประโยชน์การเคลื่อนไหวร่างกายกันว่าประโยชน์ของการเคลื่อนไหวร่างกายของเรานั้นนะครับมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ ทีนี้เรามาดูประโยชน์นะครับคุณครูก็ยกตัวอย่างไว้ให้สิบข้อนะครับประโยชน์ของการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าประโยชน์การเคลื่อนไหวร่างกายของคนเรานั้นนะครับจะได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับเริ่มตั้งแต่ข้อแรกเลยก็คือ ช่วย ให้สุขภาพดีขึ้นนั่นเองอันดับแรกนะครับในการเคลื่อนไหว และสองนะครับช่วยเสริมสร้างสมรรถภาพร่างกายอีกด้วยนั่นเอง และสามนะครับทำให้บุคลิกภาพนะครับท่าทางและการทรงตัวนะครับได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับถ้าเราเคลื่อนไหว นะครับร่างกายเป็นประจำนะครับ สี่เพิ่มความภูมิใจนะครับในตนเองนั่นเอง และห้านะครับควบคุมน้ำหนักนะครับในเรื่องของการเคลื่อนไหวนะครับก็จะได้ในเรื่องการควบคุมน้ำหนักด้วย มาต่อข้อที่หกนะครับประโยชน์ของการเคลื่อนไหวร่างกายก็คือทำให้ กล้ามเนื้อเนี่ยและกระดูกของเรานั้นแข็งแรงด้วยนะครับถ้าเราเคลื่อนไหว เป็นประจำนะครับและอีกทั้งเจ็ดนะครับก็ยังรู้สึกมีพลังอีกด้วยนะครับแปดนะครับ ทำให้ผ่อนคลายลดความเครียดนะครับและลดความซึมเศร้าได้นั่นเอง ด้วยการ ไปเดินนะครับหรือวิ่งนะครับหรือทำกิจกรรมต่างๆนั่นเองนะครับ และเก้าก็จะทำให้จิตใจของเรานั้น สบายนะครับอารมณ์แจ่มใสอีกด้วยนั่นเองและสิบสุดท้ายเลยก็คือ ลดความเสี่ยงนะครับจากการเป็นโรคเบาหวานนะครับความดันเลือดสูงและมะเร็งลำไส้ใหญ่ ได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของการเคลื่อนไหวร่างกาย ทั้งสิบข้อเลยนะครับที่เราจะได้ประโยชน์เหล่านี้นะครับ อันนี้ก็เป็น ภาพนะครับ การเคลื่อนไหวเพื่อทำกิจกรรมต่างๆนั่นเอง ในชีวิตประจำวันของมนุษย์เรานะครับ เดี๋ยวเรา ไปดู อีกหน้าหนึ่งนะครับว่าคุณครูจะให้กิจกรรมอะไรนะครับกับนักเรียนในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย มาดูที่หน้านี้นะครับกิจกรรมในวันนี้นะครับภารกิจง่ายๆเลย คุณครูก็อยากจะให้เด็กๆนะครับเอาสมุดมาหนึ่งเล่มนะครับและเขียนชื่อตัวเองให้เรียบร้อยนะครับและวิชานะครับ แล้วก็จากนั้นเอาดินสอนะครับตีตารางเป็นสองช่องนะครับ ช่องแรกเขียนว่าเวลานะครับช่องที่สองเขียนว่า กิจกรรมที่ทำนะครับคุณครูก็อยากให้เราเนี่ย บันทึก ในเรื่องของการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันของเรานะครับในเวลาหนึ่งวันนะครับตั้งแต่เรานั้นตื่นนอนนะครับ ว่าเรานั้นได้เคลื่อนไหว อะไรบ้างนั่นเองนะครับบันทึกกิจกรรมในชีวิตประจำวันของเราลงไปนั่นเองว่าเราเคลื่อนไหวอะไรบ้างตามตัวอย่างเลยเริ่มแต่ แรกเลยนะครับตั้งแต่ตื่นนอน สมมุติคุณครูสมมุติไว้ให้นะครับตื่นนอนตั้งแต่หกโมง ครึ่งนะครับ ช่องที่สองกิจกรรมที่ทำนะครับตื่นขึ้นมาหนูล้างหน้าแปรงฟันนะครับอันนี้ก็ได้แล้วหนึ่งนะครับก็คือ ในเรื่องของการเคลื่อนไหวนะครับในชีวิตประจำวันของเรา และตารางที่สองเวลา เจ็ดโมงนะครับหนูนั่งรับประทานอาหารนะครับ กับพ่อนั่นเอง และสามนะครับ จุดๆว่าเราเคลื่อนไหวนะครับ ใน ชีวิตประจำวันเนี่ยในหนึ่งวันของเราทำอะไรบ้างนะครับ จนถึงตอนนอนเลย เขียนได้เป็น สิบสิบบรรทัดเลยนะครับแล้วแต่เรานะครับว่าเราในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ทำอะไรบ้างนั่นเอง เสร็จแล้วนะครับก็ ถ่ายรูปนะครับส่ง ลงไลน์กลุ่มของคุณครูนะครับเหมือนเดิมเลย พร้อมอย่าลืมชื่อสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยด้วยนะครับนักเรียน วันนี้ก็หมดชั่วโมงแล้วคุณครูก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้ว มาพบกันใหม่ ในสัปดาห์หน้านะครับคุณครูก็จะขึ้นเรื่องใหม่นะครับในเรื่องของการเคลื่อนไหว ในชีวิตประจำวันของเรานั่นแหละว่าเรานั้นนะครับเคลื่อนไหว อย่างไรบ้างนะครับ วันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ